อีกหนึ่งข่าวใหญ่วันนี้กำลังพูดถึงโบราณวัตถุที่เป็นประติมากรรมรูปพระศิวะนะครับชื่อว่า Golden Boy ครับถูกไปจัดแสดงที่สหรัฐอเมริกาแต่ต่อมาพบว่าเป็นของไทยล่าสุดวันนี้มีการส่งมอบคืนมาสู่ผืนแผ่นดินไทยแล้วครับ นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและตัวแทนจากพิพิธภัณฑ์ The Met ทำพิธีรับมอบประติมากรรมสำริดรูปพระศิวะหรือที่เรียกว่า Golden Boy ผลงานราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะครับอายุราวๆ หนึ่งพัน ปีเป็นรูปพระศิวะสวมเครื่องทรงแบบบุคคลชั้นสูงซึ่งชื่อ Golden Boy นักค้าโบราณวัตถุได้ขนานนามเอาไว้และยกให้เป็นโบราณวัตถุชิ้นเยี่ยมระดับโลกเพราะว่าใช้เทคโนโลยีหล่อขั้นสูงมีการตีราคาไว้ถึงหนึ่งร้อยล้านบาท และยังมีอีกชิ้นนะครับคือประติมากรรมสตรีพนมมืออยู่ในท่านั่งชันเข่ายกมือไหว้เหนือศีรษะแต่งกายแบบบุคคลชั้นสูงหล่อด้วยสำริดมีร่องรอยการประดับด้วยโลหะเงินและทอง การได้โบราณวัตถุสองชิ้นนี้คืนไม่ได้เป็นการทวงจากไทยนะครับแต่มีการตรวจสอบพบว่าทั้งสองชิ้นไม่มีใบอนุญาตส่งออกจากไทยอย่างถูกต้องทำให้พิพิธภัณฑ์ที่เขาจัดแสดงอยู่แสดงเจตจำนงส่งคืนครับโดยที่ไทยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆขณะที่ชาวบ้านยางโป่งสะเดาวจังหวัดบุรีรัมย์อยากจะให้ก่อสร้างหุ่นจำลองเอาไว้บริเวณจุดที่ค้นพบเพื่อให้คนในชุมชนกราบไหว้และเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ซึ่งจะมีการหารือกับกรมศิลปากรอีกครั้งหนึ่งครับ